วันนี้จะเอาเรื่องของสเกลมาฝากกันนะครับ จะเป็นสเกลของในคีย์ D แล้วกันนะครับในแต่ละตำแหน่งนะครับจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตำแหน่งนี้ใช่ไหมโอเคในรูปคอร์ดนี้เราก็ต้องไล่ไปว่ามันไล่ยังไงทีนี้ถ้ามันจับตรงนี้ เราก็ต้องรู้ว่ามันจะไล่สเกลไงนะครับทีนี้ถัดมาตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็น D เหมือนกันเราจะไล่สเกลยังไงหรือมาตรงนี้ โอเคเราจะเอาแค่นี้นะครับตำแหน่งแรกเราเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันจะมี สายข้างบนเนี่ยมันจะมีสายเปิดอยู่ด้วยนะครับ โอเคเราจะเล่นลักษณะนี้ก็ได้ เราเริ่มจาก แบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็มาแบบนี้ นะ อ่าแล้วแต่นะครับแต่ว่าเรื่องนิ้วก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าเวลาเล่นถ้าถ้าเป็นลักษณะคอร์ดตรงนี้ เรามาไล่แถวนี้ก่อนก็ได้เราเริ่มจากสายที่สี่ไป ยันสายที่หนึ่งก็ได้นะครับสายที่ห้าที่หกเราไว้ก่อนก็ได้นะครับลักษณะนี้ นะ นะแค่นี้ก่อนก็ได้ แบบนี้ก็ได้ โอเคจะใช้ที่แบบนี้ อันนี้ตัว D นี้ E F sharp A เอาใหม่ D E F sharp A B แล้วก็ C sharp แล้วก็ D แล้วก็ F sharp แล้วก็ G เราจะมาที่ A ด้วยก็ได้นะครับโอเคเป็นงี้ อ่านี้มันมีถ้าเราจะเล่นในรูปแบบนี้นะครับเราจะขึ้นต่อมาตรงนี้ก็ได้ เห็นนะ แล้วเรา แบบนี้ก็ได้ โอเคเมื่อกี้เราเล่นตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้ ยังอยู่แถวนี้ต่อ เราจะเล่นในรูปนี้บ้างอ่าเมื่อกี้เราเล่นในลักษณะนี้นะครับทีนี้อันนี้ เป็นแบบนี้ เราจะไล่จากสายที่หกก็ได้ หรือเราจะแค่ เริ่มจากอันนี้เลยเริ่มจากตัว D เลย อ่านี่ก้อยตรงนี้ สายที่ห้า เห็นนะ แล้วเราก็ไล่แบบนี้ อ่า เห็นนะ อ่าทีนี้ก็ไล่คืนกลับมา A G F sharp E D C sharp อ่า B A G F sharp E แล้วก็ D อ่าเห็นนะ เราจะขึ้นมาต่อก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น C sharp D แล้วก็ C sharp แล้วก็ B แล้วก็ A G F sharp อ่าฮะ โอเค ถ้าเราจับท่าแบบนี้มันก็ อ่านะ โอเคทบทวนอีกทีหนึ่งนี่ อ่าแล้วก็ นะ อ่าทีนี้ไล่คืนกลับมา อ่า โอเคทีนี้ตำแหน่งถัดไปตรงนี้ อันนี้เมื่อกี้เราเริ่มตรงนี้ใช่ไหมอ่า แล้วเราจำตรงนี้ไว้เป็นหลักแล้วก็เอานิ้วชี้มาตรงนี้ จะจับทาบก็ได้เมื่อกี้ก็สามารถจับทาบได้เหมือนกันอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าเราจะเอาแบบ อ่าหมายถึงเวลาเล่นโซโล่นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็ เห็นนะ D E F sharp G A B C sharp D แล้วก็ E อะไรเอ่ย F sharp แล้วก็ G แล้วก็ A B แล้วก็ C sharp อ่าแล้วก็ D ไล่คืนกลับมา อ่า โอเค โอเคเร็วเกินไปเปล่า <laughs> อีกทีหนึ่งงี้ <coughs> อ่าลักษณะนี้มันจะเป็นสาม สามโน้ตต่อหนึ่งสายนะครับ นะ เวลาเราซ้อมเราต้องซ้อมกับเมโทรนอมจะจะช่วยเราได้ดีมากเลยนะครับ อ่า เราสามารถที่จะเล่นแบบ ในการไล่สเกลในแต่ละจุดนะครับเราสามารถที่จะเล่นแบบรอบเดียวเหมือนที่ผมเล่นมาเมื่อกี้แล้วก็เราสามารถที่จะเล่นแค่นี้ ไปทีละเส้นแบบนี้ก็ได้ นะ อ่าแล้วก็ไปเส้นต่อไปสำหรับการฝึกวอร์มนะครับนี้ อ่านี่ก็ได้ หรือจะเราจะเล่นแค่สายเดียวก็ได้ แค่แบบนี้ นะ อ่าโอเคเดี๋ยวจะเล่นในช้าลงสำหรับอันนี้นะครับ อันนี้ จริงๆตำแหน่งไหนก็ได้นะครับที่เราจะเล่นแบบเมื่อกี้คือเราสามารถที่จะเลือกฝึกไปทีละสายหรือว่าสองสายก็ได้หรือว่าไปทีละสามสายอ่าสามสายบนก่อนแล้วก็ไปสามสายล่างอย่างนั้นก็ได้นะครับอย่างเช่นประมาณนี้ นะอันนี้ สายที่ห้าสี่สามก่อน นะ อ่าทีนี้ไปถัดไปแบบนี้ อ่าถัดไป อ่านะ โอเคทีนี้ให้มันช้าลงแบบนี้ อ่า ขึ้นกลับมา แค่สามสายก่อน โอเคอีกทีหนึ่ง โอเคทีนี้เราสามารถที่จะเล่นเริ่มจากสายที่สี่อ่า แล้วก็สายที่สามสายที่สองอ่าสามสายเรียงแบบนี้ก็ได้ อันนี้ใช่ไหม อ่านี่ ทีนี้ถัดไปสายที่สี่ อ่าสายที่สามอันนี้ C sharp เริ่มจาก C sharp อันนี้ นะแล้วก็สายที่ สองตรงนี้ F sharp G แล้วก็ A อ่าไปสายที่หนึ่ง B แล้วก็ C sharp แล้วก็ D อ่าคืนกลับมา เห็นนะ เอาใหม่ อ่าแค่นี้